โรคต้อกระจกในเด็กนะคะ สามารถเป็นได้ตั้งแต่เกิด สามารถเป็นได้ข้างเดียวหรือว่าสองข้างนะคะ วันนี้นะคะเบลจะมีวิธีการสังเกตนะคะโรคต้อกระจกในเด็กกันค่ะ โดยผู้ปกครองนะคะสามารถสังเกตได้จากอาการเหล่านี้ 1 นะคะ เลนส์ตาขุ่นเมื่อดูด้วยแสงไฟฉาย จะเห็นรูม่านตาเป็นสีขาว 2. เลนส์สะท้อนจากรูม่านตาผิดปกติ ดูได้จากเวลาที่ถ่ายรูป จะทำให้รูม่านตาเป็นสีแดง 3 นะคะ มีอาการน้ำตาไหลสู้แสงแดดไม่ได้ หรือน้ำตาไหลตลอดเวลาเมื่อเจอแสงแดด 4. กระจกตาดำและลูกตามีขนาดใหญ่กว่าปกติ เกิดจากความดันลูกตาสูง ทำให้ลูกตาถูกยืดขยายมากกว่าปกติ หากพบว่าบุตรหลานมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง ควรรีบปรึกษาจักษุแพทย์นะคะ